สวัสดีครับ สวัสดีคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง kengster นะครับทุกคน
เต่าเต่าละเจ้าเต่างอยละเจ้าเต่าเต่าละเจ้า เต่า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 งอยเต่างอยเต่างอย
วันนี้นะครับเก่งจะมาพาทุกคนไปทำความดีกันครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรี่ยไรซองกฐินซองผ้าป่านะครับทุกคนวันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยเก่งจะบอกก่อนว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเก่งไปเจอแม่ค้าคนหนึ่งครับเขาเป็นแม่ค้าขายผ้าอยู่ที่ตลาดครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าตลาดเนี่ยไม่สามารถเปิดได้เนาะเขาเนี่ยไม่ได้ขายเสื้อผ้ามาเป็นระยะเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วครับทุกคนตลาดไม่ให้เขาไปขายเนาะแล้วซึ่งเขานี่มีเสื้อผ้าอยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็เก่งไปเจอเขาแล้วเขาบอกเออเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็ขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ตอนนี้เสื้อผ้าเขาว่าเหลือเยอะมากเขาไม่ได้ขายเลย ซึ่งตอนนี้เขาไม่อยากอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขาอยากกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดอยากมีเงินสักประมาณ สามพัน อยากได้เงินสักประมาณ สามพัน กลับไปบ้านต่างจังหวัดแล้วเขามีลูกอ่อนหนึ่งคนเขาอุ้มลูกมาด้วยนะทุกคนเขาเลยบอกเนี่ยเขาอยากพาลูกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วเขารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเขาติดโควิดขึ้นมาใครจะดูแลลูกเขาแล้วก็ถ้าลูกเขาติดโควิดอ่ะเขาก็คงทำใจไม่ได้เหมือนกันเขาเลยอยากกลับไปอยู่ต่างจังหวัดไปใช้ชีวิตปกติเรียบง่ายแต่ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถเดินทางกลับได้เพราะเขาไม่มีเงินเขาบอกเดี๋ยวเขารอห้างเปิดถึงจะไปขายผ้าแล้วก็หาเงินกลับบ้านเก่งก็เลยถามว่าผ้าเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่เขาเลยบอกว่ามีอยู่เอ่อเป็นเสื้อผ้าเสื้ออะไรกางเกงเนี่ยมีอยู่ประมาณพันกว่าตัวแล้วเก่งบอกว่าพันกว่าตัวเนี่ยเอ่อป้าถ้าผมเหมาเนี่ยป้าขายเท่าไหร่แกก็เลยบอกว่าป้าขอแค่ สามพัน บาทพอให้ป้าได้มีค่ารถกลับบ้านอะไรแบบนี้เนาะเก่งก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยให้ป้า ห้าพัน บาทแล้วก็ป้าไปเอาเสื้อผ้ามาให้ผมแล้วก็ป้าก็พาลูกกลับบ้านตามที่ป้าตั้งใจไปไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปใช้ชีวิตที่ป้าอยากจะใช้พาน้องไปให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บก่อนอะไรแบบเนี้ยเออแล้วเก่งบอกว่าเดี๋ยวเสื้อผ้าตรงเนี้ยเดี๋ยวเก่งจะเอาเองเก่งก็เลยให้เงินป้า ห้าพัน แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาแล้วก็เสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงครับทุกคนก็เลยว่าเอ้ยเราจะเอาเสื้อผ้าตรงเนี้ยไปไหนดีหน้าอะไรแบบเนี้ยก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยคิดแล้วว่าข้างๆบ้านเก่งเนี่ยมันจะมีแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับทุกคนซึ่งช่วงนี้คนงานก็ไม่ได้เข้ามาทำงานก่อสร้างเนาะเพราะว่ารัฐบาลเขาเอ่อสั่งปิดอยู่เนาะเก่งเลยบอกว่าเออเดี๋ยวเก่งจะเอาเสื้อผ้าตรงนี้นะครับทุกคนไปให้กับคนงานก่อสร้างที่เขาอยู่ตรงนี้เนาะให้เขาได้ใช้กันนะครับก็มีทั้งหมดพันกว่าตัวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับบรรยากาศไงบ้างทุกคนนี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับแต่ว่ายังไม่หมดเลยตอนนี้กำลังหาที่วางอยู่นะครับเต็มรถหมดแล้วนะครับทุกคน นี่ในรถนะครับทั้งหมดสี่กระสอบห้ากระสอบ นี่หลังรถเดี๋ยวเหลืออีกกระสอบหนึ่งนะครับนี่ผู้ร่วมทำบุญสวัสดีครับน้องตะเบนผู้ร่วมทำบุญวันนี้นะครับ ใส่ชุดไทยเรียบร้อยครบแน่นตอนนี้เอาเสื้อผ้าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวกำลังจะไปที่แคมป์คนงานนะครับนี่ มีข้างหลังอีกนะไม่ใช่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะครับมีข้างหลังรถอีกนะครับเยอะมากนะครับทุกคนก็ประมาณพันกว่าตัวนะฮะ ตะเบนแคมป์คนงานก็ไม่ได้ไกลเลยนะครับทุกคนก็คือออกจากบ้านมานะครับเป็นคนงานที่แบบว่าสร้างหมู่บ้านนี้นะครับทุกคนเบน ไปไหนเนี่ย นำทางอ่ะไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังไปทำบุญนะคะ นี่ครับทุกคนถึงแล้ว ถึงแล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับทุกคน พี่สวัสดีครับ คือผมจะเอาเสื้อผ้ามาบริจาคให้คนงานนะครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ จอดตรงนี้ได้เลยเนาะ ได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเสื้อผ้านะครับ มาบริจาคให้กับแคมป์คนงานที่นี่นะครับ รู้สึกว่าดีใจมากเพราะเราก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะครับทุกคนแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าเยอะมาก แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านไม่ค่อยมีฐานะใช่ไหมก็เสื้อผ้าที่เรารู้สึกว่าเราเราได้แล้วเราดีใจมากก็คือเป็นเสื้อผ้ามือสองที่รอจากลูกของป้าเนาะกันเนาะก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่ารอเขาให้มาอะไรไม่ทุกคน แต่ว่าการที่เราได้เสื้อผ้าตรงนั้นเราคิดว่ามันเป็นมันใหม่สำหรับเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากนะครับนี่พี่เจ้าหน้าที่เขามาช่วยขนนะครับ ทุกคน ไป เราคน ไหวไหม เยอะมาก อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเก่งเนี่ยไม่สามารถเข้าไปบริจาคด้านในของตัวเขาเรียกอะไรนะเธอ ชุมชนเนาะเออตัวแคมป์คนงานได้นะครับเพราะว่าเขายังอยู่ในการป้องกันโรคระบาดโควิดนะครับอันนี้จะเป็นแคมป์คนงานทั้งหมดเลยไม่ใช่นี่ป่าหญ้ามองไม่เห็นแคมป์ เออข้างในของตรงนี้ทุกคนจะเป็นบ้านของคนงานทั้งหมดเลยครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ นี่นี่เออแน่ๆนั่นทุกคนนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละซึ่งเก่งเนี่ยไม่สามารถเอาไปแจกตามบ้านได้นะครับเลยต้องฝากไว้ที่ป้อมยามแล้วก็ให้เอ่อพี่ที่ทำงานป้อมยามเนี่ยช่วยกระจายเสื้อผ้าให้ไปแต่ละบ้านนะครับหรือว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีการไปแจกของเขาเองนะครับแต่วันนี้เราได้ทำแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่วัดโพศพเอ้ยวัดอะไรนะ เออวัดโพศพถูกแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลานะครับหลังจากที่เราไปทำบุญมาแล้วเนาะอาหารปลาถุงละยี่สิบบาทนี่เป็นอาหารเม็ดไหมครับ
อาหารเม็ดเป็นตู้หยอดเหรียญครับ
อ๋อเป็นตู้หยอดเหรียญเอาอันนี้ด้วยก็ได้นี่นะครับทุกคนเราซื้ออาหารเป็นขนมปังนะครับสามร้อยบาทนะครับ โอเคไป จะไปให้อาหารปลากันครับเบนไปทำบุญเหรอ <laughs> ฮะ <laughs> นะครับ โอ้โหนกก็เต็มหมดเลยครับทุกคนนี่มีตู้หยอดเหรียญด้วยนะครับทุกคน กระเบนกลัว มาเดี๋ยวจะให้ช่างกล้องนะครับไปให้อาหารปลาบ้าง ปลาเยอะมากครับทุกคนดูนี่เร็ว โอ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว มีคนกลัวด้วย มีคนกลัว เป็นทำบุญเร็ว เป็นทำบุญเร็ว มาให้อาหารเต่าต่อนะครับทุกคนนี่ เจ้าเต่า เจ้าเต่าเต็มหมดเลย เดี๋ยวไปซื้ออาหารเต่าก่อนนะครับเดินขึ้นมาเต็มหมดเอ้า <laughs> มึงเตะเต่าทำไม สงสารเต่าก็มีอาหารขายแบบนี้เลยนะครับทุกคน ครับ ตัวละสิบบาทนะครับทุกคน <laughs> ขอบคุณครับอ๋อเขามีไม้จิ้มให้ด้วยนะครับทุกคน
ถ้าเราทำให้สงบแล้ว มันจะเกิดความรู้สึกขึ้น
กินดิ
เห็นเวทนาเห็นสัญญาเห็นสังขาร
เอาไม่มีใครกินเลยอ้าว
ความรู้เนี่ย
ไม่มีใครกินอาหารเราเลยครับทุกคน
พอจิตพอ
พ่อกินไหมพ่อมีพ่อกินไหมพ่อ
ความนึกคิดที่จิตใจ
อ้าว
มันต่างจากความนึก
อุ้ยมีคนกินแล้วมีเต่ากินแล้วทุกคน โอ้เอาไม้มาให้เรา
คิดไปไหนก็มีแต่เรื่อง
เอ้ยทุกคน นี่ครับเราให้อาหารเต่านะฮะ
ประโยชน์ทั้งนั้น
อะ
เมื่อจิตใจมันสงบ
<laughs>
ก็เป็น